ประเทศไทยมีประชากรประมาณ 67 ล้านคน โดยแผ่นดินขวานทองแห่งนี้ยังมีชาวชาติพันธุ์อาศัยอยู่จำนวนไม่น้อย เดิมทีเรียกว่าชาวเขามี 6 ชนเผ่า และเปลี่ยนมาใช้ชื่อทางวิชาการว่าชาติพันธุ์ ในปัจจุบันได้มีการกำหนดกลุ่มชาวชาติพันธุ์เพิ่มขึ้นเป็น 23 กลุ่มด้วยกัน ที่ผ่านมาพบว่าชาวชาติพันธุ์เหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่เข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง รวมไปถึงสิทธิการพัฒนาชุมชนและสิ่งแวดล้อม สิ่งสำคัญคือการเข้าถึงทุนในการพัฒนาชุมชน สหภาพยุโรปเห็นความสำคัญและตระหนักในเรื่องดังกล่าว จึงเกิดความร่วมมือกับองค์การ Action Aid ประเทศไทย และองค์กรภาคีร่วมดำเนินการ ประกอบด้วยมูลนิธิพัฒนาชุมชนและเขตภูเขา โครงการจัดการลุ่มน้ำปิงตอนบน และสมาคมท้องถิ่นไทย ในการจัดโครงการชาติพันธุ์อาสาเพื่อการพัฒนาชุมชนและสิ่งแวดล้อม
โครงการชาติพันธุ์อาสาเพื่อการพัฒนาชุมชนและสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นโครงการที่ดำเนินงานร่วมกัน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มสหภาพยุโรปหรือ European Union ให้ดำเนินงานในชุมชนชาติพันธุ์ 3 อำเภอด้วยกันนะคะ ก็คืออำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย แล้วก็อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งโครงการได้เริ่มดำเนินงานเมื่อปี 2556 จนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายน 2560 ซึ่งก็จะเป็นปีสุดท้ายนะคะของการดำเนินงานโครงการหรือปีที่ 4 ซึ่งก็จะรับมอบส่งมอบนะคะการดำเนินงานให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลหรือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่ดำเนินงานนะคะ วัตถุประสงค์หลักของโครงการมี 3 ส่วนใหญ่ๆนะคะ ส่วนที่ 1 ก็คือการสร้างเสริมความเข้มแข็งให้กับพี่น้องชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงที่โครงการได้ดำเนินงาน ให้เขามีความเข้าใจในการพัฒนาของรัฐ นโยบายของภาครัฐนะคะ แล้วก็ให้เขารู้จักว่าหน่วยงานพัฒนาของภาครัฐที่ใกล้ชิดเขาที่สุดเนี่ยก็คือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งจะสามารถให้การสนับสนุนเขาได้ทั้งในเรื่องของทรัพยากรบุคคล เรื่องขององค์ความรู้ แล้วก็เรื่องของงบประมาณนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการส่วนที่ 2 ก็คือการสร้างเสริมศักยภาพของอาสาสมัครชุมชนชาติพันธุ์ แล้วก็นักศึกษาฝึกงาน ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ที่มีจิตอาสานะคะ แล้วก็มีความสนใจในการ เข้ามาพัฒนาชุมชนในเขตพื้นที่สูง กลุ่มนี้เนี่ยก็เข้ามาทำงานร่วมกับอาสาสมัครชุมชน สองส่วนนี้ก็ร่วมกันจัดเวทีชุมชน จัดกิจกรรมแผนชุมชนเพื่อที่จะนำเสนอแผนนี้สู่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น หรือองค์การ บริหารส่วนตำบลต่างๆ เพื่อให้มีงบประมาณในการ ทำงานพัฒนาในชุมชนต่อไปนะคะ วัตถุประสงค์ส่วนที่ 3 ก็คือให้มูลนิธิมีความ มั่นคงและมีความมั่นใจในเรื่องของการทำงานด้านสิทธิมนุษยชนในพื้นที่ โดยเฉพาะการส่งเสริมด้านสิทธิชุมชน สิทธิทางวัฒนธรรม แล้วก็สิทธิในการเข้าถึง แหล่งงบประมาณ แล้วก็หน่วยงานของภาครัฐค่ะ
ตั้งแต่ผมเป็นอาสาสมัครเนาะก็ไปเรียนรู้ ข้างนอกแล้วก็มาจัดประชุมในประชาคมในหมู่บ้าน แล้วก็มาประชุมชาวบ้านให้มัน รู้กล้าแสดงออกที่กล้าเสนอโครงการ
เพราะว่าตั้งแต่ที่โครงการชาติพันธุ์อาสาเข้ามาเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เยอะ ก็คือเขาก็จะพาผลักดันคือเขาผลักดันให้เราลุกขึ้นยืนด้วยตัวเองได้สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือ การของ เสนองบประมาณต่างๆนะคะ การที่เราประชุมประชาคม
เมื่อก่อนนี้ไม่รู้จักคำว่าประชาคมอย่างเงี้ยครับไม่เคยเข้าร่วมกับประชาคมของหมู่บ้านณปัจจุบันนี้เราก็ แต่ละปีนี้เอาชาวบ้านไปส่วนร่วมกับเข้าประชาคมของหมู่บ้านแล้วก็เราก็เสนองบประมาณจากอบต.แล้วมาพัฒนาอย่างเช่น ถนน เข้าหมู่บ้านถนนการเกษตรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็คนในพื้นที่ตำบลป่าตึงหรือว่าคนในลุ่มน้ำจันทร์ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเมื่อปี 2524 ท่านในหลวงได้ เสด็จลงมาณจุดนี้ได้พระราชทานที่นาและฝายให้กับพี่น้อง ชาวอำเภอแม่จันนะฮะแล้วก็ในพื้นที่ตำบลป่าตึงนะฮะหมู่ 20 นะฮะได้รับประโยชน์ในเรื่องการทำนาขั้นบันไดจากฝายพระราชทานของในหลวงนะฮะรวมถึงที่ นา ท่านพระองค์ได้จัดสรรที่นาที่ดินทำกินให้ชาวบ้านในเนื้อที่ประมาณ200กว่าไร่ทุกวันนี้ชาวบ้านเองก็ยังมีการทำการเกษตรเลี้ยงชีพอย่างถาวรนะฮะอย่างยั่งยืนในพื้นที่นะฮะต่อมาในปี 2557 นะฮะทางโครงการชาติพันธุ์อาสาก็เห็นความสำคัญของ ฝายพระราชทานจุดนี้นะฮะก็ได้ร่วมมือกับองค์กรท้องถิ่นคืออบต.ป่าตึงนะฮะแล้วก็ทางอำเภอนะฮะก็ได้มาพัฒนานะฮะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงฝายในจุดนี้เพื่อให้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่หมู่ 20 เนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์นะฮะและก็มีน้ำอย่างพอเพียงในจุดนี้และโครงการชาติพันธุ์อาสาเราก็มีส่วนร่วมในเรื่องการขับเคลื่อนในเรื่องดินน้ำป่ารวมถึงในเรื่องการสร้างฝายพระราชทานหลายๆจุดในต้นน้ำแห่งนี้นะฮะ
สำหรับโครงการชาติพันธุ์อาสาเพื่อการพัฒนาชุมชนและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการตามพันธสัญญาระยะเวลา 4 ปีของโครงการได้ช่วยกระตุ้นเตือนให้พี่น้องชาวชาติพันธุ์ได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองที่มีส่วนรับผิดชอบต่อการพัฒนาบ้านเกิดชุมชนที่ตนเองได้อาศัยอยู่ การพัฒนายังมีอย่างต่อเนื่องหากทุกภาคส่วน ชาวชาติพันธุ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐและเอกชน ได้ให้การสนับสนุน ซึ่งจะสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน สังคม และประเทศชาติตลอดไป เสกสรรโยริยะถ่ายภาพ จักรพัฒน์แสนพุทธรรายงาน